สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ครับ คลิปนี้เย็นๆของวันอาทิตย์ครับ พรุ่งนี้ก็ทำงานตามปกติครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะทำผัดผักบุ้งครับกิน เพราะว่า บุ้ง เริ่มโตแล้วครับ เราจะเก็บผักบุ้งไปผัดกันครับ นี่ปลูกใส่กล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมที่สั่งเนื้อสั่งอะไรมาที่ในเกาหลีนี่แหละครับ ครับ นี่เป็นกล่องโฟมที่สั่งของมานะครับ แล้วก็ปลูก อ่า ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง อ่า โหระพาครับ นี่โดน อากาศเย็นๆ แล้วก็เริ่มใบเฉาแล้วครับเนี่ยครับ แค่หนาวไม่เท่าไหร่นะครับ แค่อุณหภูมิเย็นๆ แค่นั้นเอง ครับ ก็เริ่มที่จะเริ่มเฉาเริ่มไหม้แล้วครับเนี่ยครับ ผักบุ้งนี่อยู่ได้ครับ นี่ผักบุ้งได้กินเยอะอยู่ อันนี้ก็ปลูกใส่ กล่องโฟมทั้งหมดเลยครับ มีทั้งหมดมีอยู่ห้าใบ นี่ปลูกเป็น โหระพาครับ กับแมงลักครับ อันนี้เริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวต้องเก็บเอาเม็ด ไปทำพันธุ์แล้วครับ อันนี้กล่องนี้ก็เป็นผักบุ้งเก็บไปหลายรอบแล้ว ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหระพากับ ไอ้ อะไรอะ หอมๆอ่ะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้ก็ผักบุ้งเหมือนกัน แล้วก็เป็นคะน้า นิดหน่อยครับ ที่ได้กิน ก็คือผักบุ้งเนี่ยนะครับ เป็นผักกินใบที่ได้กินไวมาก แล้วก็ปลูกง่ายมาก แต่ดินก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เกือบเต็ม แล้วก็ เอาเมล็ดเพาะเลย ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาผัดผักบุ้งครับ ผักบุ้งกินกันก็เห็นผักบุ้ง กำลังงามเลยครับ น่าจะเก็บได้แล้วล่ะครับ เก็บตัดกัดตัดจ้ำเลยครับ แล้วก็เราก็จะได้กินก็ประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะได้กินอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเปลี่ยนเมนูไปเลยครับ ประหยัดไป วันนี้จะกินผัดผักบุ้งไฟแดง เดี๋ยววันนี้เราจะกินผัดผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งครับ ผักบุ้ง ก็สวยๆอยู่นะ อันนี้ต้องตัดแล้วครับเนี่ย เพราะว่าเก็บเวลาเก็บไม่ได้จ้ำจ้ำดิน เพราะว่าถ้าไม่จ้ำดินเนี่ยเขาจะออกตามข้อตามตาที่เหลืออยู่ครับ แล้วก็ต้นจะไม่สวยครับ ต้นจะอ่อนๆเล็กๆแกนๆครับ ต้องตัดให้จ้ำดินให้โผล่ให้ดินที่ให้รากใหม่ที่เขาต้นใหม่ที่เขาโผล่มาให้โผล่ที่ตอเลยครับ ก็สวยอยู่นะ มือนึงครับ พอดี อืม เก็บ หอมกับหอมโหระพาครับ ได้กำใหญ่ๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปผัดกันครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆวันอาทิตย์ครับ พรุ่งนี้ทำงานต่อ สู้ๆครับ ที่นี่ประเทศเกาหลีใต้ครับ ตอนนี้อากาศเย็นๆแล้วนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้ ฤดูหนาวเริ่มเข้ามาเยือนแล้วครับ อุณหภูมิตอนเช้าๆก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆครับ เผลอๆเดือนนี้มี สิบ กว่าครับ อากาศตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ไม่ร้อนแล้วครับ ไป เราไปกินผักบุ้งไฟแดงกัน